ฐานะแฟนเนี่ยไปใช้ชีวิตทีละนิดนะฮะแต่บอกได้เลยว่าตอนนี้เหมือนคลั่งรักกันไม่ไหวแล้วนะฮะต้องเจอหน้ากันทุกวันโทรหากันตลอดเวลานะฮะขนาดคุณพ่อคุณแม่ของซีฟางเนี่ยยังเห็นเลยว่าตอนนี้ลูกสาวเนี่ยโอ้โหอยู่ในช่วงของการคลั่งรักมากแล้วนะฮะก็อย่างที่บอกว่าผ่านเรื่องราวมรสุมมาเนาะตอนนี้ก็เป็นช่วงเวลาที่จะเริ่มเสิร์ฟความสุขนะครับที่ตัวเองเนี่ยห่างหายกันไปนานนะครับแต่ก็ช่วงนี้
อืม ตื่น เออ
รู้สึกว่าตัวของซีฟางเนี่ยอยากจะมีคนที่คุยกันนะครับเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ก็ดูเหมือนว่าตอนนี้ความสัมพันธ์ของเขาเนี่ยไม่น่าจะมีอุปสรรคอะไรนะเพราะว่า
อันนี้เลื่อนเลื่อนมันจะมันจะบังหน้า เนี่ย ถ้าเปิด
เรื่องเฉยๆนะฮะก็สามารถมีความสุขได้นะครับถึงแม้ว่าทางแอนจีเนี่ยจะไม่ได้ไปเจอวันวานของตัวเหยียนเหิงนะฮะแต่สามารถมอบความสุขนะฮะที่เหยียนเหิงไม่เคยมีได้ให้กับทุกคน
อืม อืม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 ผมเปลี่ยนอันนี้ใหม่ก็หน้าแรก
บอกเลยว่าพระเอกนี้เนี่ยมันเจ็บมากๆจริงๆนะและยิ่งแบบเหยียนเหิงเนี่ยเห็นรอยยิ้มเห็นทีท่าของซีฝางมีความสุขขนาดนี้นะฮะเขาเองอ่ะจะยิ่งเสียใจมากยิ่งขึ้นไปอีกนะครับเพราะว่าตลอดเวลาที่ทิ้งขว้างซีฝางมาตลอดนะฮะดูสิแต่ในวันนี้เนี่ยเขา
กดแพ้กินยาก มันก็เป็นแบบนี้เป็น โอ้ในเกมกระแลกเกอร์หนู เรือสเตนซันเนียลอุ้ย ล้มเราเจอรถตำรวจเราคิดว่าจะไปดีนะเพราะว่ารถตำรวจเราชอบ รถตำรวจก็ต้องทำอย่างนี้นะอ่าตำรวจไป หยุดนะ หยุดนะหยุด หยุดตำรวจ โอ้ยไป ครับไปไหนครับไปตรงนี้ครับไปตรงนี้ครับโอ้ เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์ไม่ไหวตำรวจ อุ้ยตำรวจบินได้แล้วตำรวจบินได้ ไม่ชอบทำแบบนี้มากเลย มา เอามาเอามา เออเด้อวูบ้าเออ โอ้สี่ล้านสี่สี่ โอ้ มาไม่ได้ใช้ระเบิดมานาน โอ้ย เออ เนี่ย ไอ้ ว้า ได้ มาพอระเบิด โอ้เอามา เอาเอามาเอาเอาสุด เอาอัด เอาอัดอ้า แปะ ซื้อผมของเราคือ คือแฟนคือหนูเดวิล นี่นะครับ เขาบอกว่าจะมีคนใส่ถุงอยู่นี่ไง นี่ไงโอ้ย อีกคนนึง อะไรเล่นไหม ไม่มีอะไรเล่นเลยฟามิโก้ผมก็ปลดล็อกได้แล้ว เขากดได้แล้วก็ ด้วย นี่ไง ดูรถ อุ้ยรถรีวิวไอเวน ของ นี่นะครับระเบิดมันก็จะ นก อีแสนะ ผมเอามารถอันนี้นะครับผม ก็ ถ้าอยากได้เร็วขึ้นตรงนี้ ได้เดวิลเฮเมหรือว่า รีแลนอะไร เนี่ย โอ้ยแสบตา โอ้ เออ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  เออ เออเออ จะมีเสียงไหม อยากดู อยากดู อยาก ครั้งหนึ่ง นี่นะครับ ตาตาหลัดตา อ้า อูอืออูอีอาอูอีอาอีอาอูอีอาอีอา อาอีอา I can fly! อันนี้ เออคำนี้ ออกมา ที่มีพลังนะก็มีรถ รถเอเนจีกับ กับ รถถังรถไฟแล้วกับรถ ก็ ปั่นคน อุ้ยรถสปอร์ตผมชอบ เออ เอารถสปอร์ตทิ้งได้ไหม จะเอารถไฟ พังแล้ว สามสี่พัง อุ้ยไม่มันเย็น โอ้ไม่ใกล้ มันมีระเบิดแถวๆนี้อีกทำไมมันมีระเบิดเยอะจัง ไปเล่นนะครับ ระเบิดไปดิ เอาระเบิดทำไมรถผมระเบิด อ้าระเบิด เลเวลนี้ดี ทำไม ทำไม โอ้ยแล้วผมไม่ตรง ก็ได้อยู่ ตกใจหมด เฮ้ย เฮ้ยเมื่อกี้ผมทำอะไร มันมีระเบิดถามผม แล้วใครเตะผมออก รถ เป็นรถที่ขี่แล้วไม่ตรงเลย ในสล็อต ซี ที เอ จักรยานไม่ได้อะไรเลย แต่รถสามได้ แล้วโอ้ยผมชอบ โอ้ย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  ไม่น่าระเบิด ระเบิดแล้วหัวค่ำ รถหัวค่ำตัวเองก็ตาย รถรถดับไฟมันแข็งแกร่งสุดๆเลย มีคน ที่ผมชอบ รถผมเป็นสีดำ เออ โอ้ลงแบบนี้ เดี๋ยวก่อนนะ ผมได้ยินเสียงฟุ้งฟิ้ง ไปด้วย บ๊ายบาย ก็เดี๋ยวรถ มันจะลงมาไป นี่แล้วก็แค่ทำแบบนี้เราก็จะตาย นี่มันได้ยินเสียง เออ ได้ยินไหม นั่น ว่าแล้ว โอ๊ย เจอแต่ได้ทองผมยังไม่ได้สักชิ้นเลย เอ๊ะ ผมได้เดี๋ยวฟาร์มหมดแหละ เดี๋ยวก่อนนะทำไมบ้านมันเป็นสีแล้ว ว่า เอ้ยทุกคนเราไม่สนับสนุนให้มีรถ แทรกเตอร์หนักหรือว่าแวนหรือว่า แท็ก แท็กซี่ แท็กซี่เออ แต่แล้วเราไปเจอแล้วบ้านแล้ว มีอะไรอะไรมันก็ตก ผมไปลองทำดูปั๊มน้ำมันรถตก ว่ามันจะได้ แล้วเขาบอกว่าถ้าเราไปโซนในปั๊มน้ำมันแถวๆนี้มันจะมีรถดับเพลิง เฮ้ย ไหนอ่ะไม่มีเลย ไม่มีเลยเออสองเราลง เออ อูอาอูอีอีอาอูอาอาอาอีโอ้ยดิบด้วยดิบด้วย ไม่ได้ ดิบแล้วก็จะเป็นยังไงครับ ผมลองเอาระเบิด เอ เค ระเบิด เอ เค ระเบิด เอ เค เอ เค มันไม่ได้ผลเลยเอ้ยรู้สึก ผมผมลืมดูรถ ว่าไปเอารถใหม่ดีกว่า โอ้ย โคตรเท่ นี่แล้วครับ อ้าว โอ้ยรถตัวเองก็หลง อ้าวผมเห็นยูโรแล้ว อ้อผมเจอแล้วฟัง เฮ้ยต้องต้องเฮ้ยต้อง ต้องแน่นอน perfect perfect อุ้ย perfect ครับ นี่ ตัดเส้น นี่เราสามารถอยู่บนนี้ได้แล้ว เออ เออเออเออ เอ๊ะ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 ไม่ ไปถึงหนึ่งสักกิ่ง สองสักกิ่งมันก็ใช้แบบนี้ด้วยนะเตรียมแบบ งอมงอมงอมแอปเปิ้ล โอ้ยผมตาฝากไปมันคืออันนี้จริง รถตำรวจ ดูลีเดอร์ครับ อินฟินิตี้ ฮ่าฮ่า ตัวตัวเจ้า กดจอบแล้วไป ลีเดอร์ครับผม รถตำรวจมาเยอะๆผมก็ต้องทำแบบนี้เยอะๆไป โอ้ดิบได้มันดิบได้รถตำรวจดิบได้ เนี่ยดิบได้ ดิบได้ได้ไงอ่ะโอ้ยดับเบิลสลามอัพโกโปแล้ว โอ้ยไม่ ไม่ ลงน้ำเออเออ ก็สงสัยว่ารถตำรวจมาได้ไง แชทมาเนี่ย เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะ หมัดแรงมาก ดู
Ah, that hurt.
Gosh!
เฮ้ย secret
Smile for the camera.
I'm okay. Oh, that hurt.
Secret
Ah! That hurt!
หัวปิด
Smile for the camera.
Ah, help me.
ใครถ่ายรูปทำไมเมื่อกี้ต่อยแล้ว
Ah, hurt.
Oh, that hurt.
Whew, that was a close one. I'm putting this on fake.
Oh my! Smile for the camera.
โอ๊ย
I can fly!
อ้าวอ้าว
And now here, in front of your very eyes, you must be very quiet so as not to disturb
ยังวะ
the rarest of old ghosts.
เมื่อกี้เห็นในกล่อง ผมเอาปั่นจักรยานเอ้ย ผมเอาจักรยานไปขี่ที่มันจะได้ไหม เออ ขึ้นรถเลย เล่นแบบ เริ่มใช้ที่สอง มันจะมองเห็นไหม มือเดียวได้หน่อย อาจจะมีคนแบบเสียง อีอา อีอาอีอีอาอีอีอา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 อา เฮ้ยเราเจอ มาแข่งกันไหมอันนี้โคตรเลยนะเร็วกว่าฟันโฟอีก มีอะไรให้เล่นนะ เออนะ นี่ครับ เสาไฟห้าที ทำเสร็จแล้วโคตรง่าย บอกเลยใช้เวลา หนึ่งชั่วโมงเนี่ย ถ้าเป็นวันวันวันอ่ะ
ฉันมาดูซิว่า